ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน เพลิดเพลินไปกับนิทานเรื่อง หญิงชราตาบอด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงชราตาบอดอาศัยอยู่ตามลำพังในกระท่อมเล็กๆของเธอ แม้ว่าจะมองไม่เห็น แต่เธอก็มีเพื่อนแท้ ที่คอยเคียงข้างเสมอ นั่นคือสุนัข5ตัวที่เธอเลี้ยงไว้ สุนัขทั้ง5ตัวมีนิสัยที่แตกต่างกันไป ตัวหนึ่งซื่อสัตย์และคอยดูแลเธอ อีกตัวหนึ่งซุกซนและชอบวิ่งเล่น อีกตัวหนึ่งช่างสังเกตและคอยระวังภัย ส่วนอีก2ตัวที่เหลือมักทะเลาะกันเป็นประจำ แต่เมื่อถึงเวลาต้องปกป้องหญิงชรา พวกมันก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดี หญิงชรา แม้มองไม่เห็น แต่เธอก็รับรู้ถึงความรัก และความจงรักภักดีของสุนัขเหล่านั้น เธอใช้มือสัมผัสพวกมัน และจำได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน ด้วยลักษณะนิสัยของพวกมัน วันหนึ่ง หมู่บ้านเกิดภัยแล้งอย่างหนัก ผู้คนลำบากกันมาก ข้าวปลาอาหารก็หายากขึ้น หญิงชราเองแทบไม่มีอะไรกิน แต่เธอยังคงแบ่งปันอาหาร เล็กๆน้อยๆที่มีให้กับสุนัขของเธอเสมอมา ชาวบ้านบางคนเริ่มกล่าวหาเธอ ว่าเธอเห็นแก่ตัว เพราะเธอให้อาหารสุนัข แทนที่จะช่วยแบ่งปันให้คนอื่น หญิงชราตาบอดกลับตอบไปว่า พวกมันไม่เคยทิ้งฉัน แม้ในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลย พวกมันยังคงซื่อสัตย์ต่อฉันเสมอ แล้วทำไมฉันถึงต้องทิ้งพวกมันล่ะ วันหนึ่ง ขณะที่หญิงชรากำลังนั่งเล่นอยู่หน้ากระท่อม ก็มีโจรกลุ่มหนึ่ง หมายจะปล้นทรัพย์สินของเธอ แม้ว่าจะไม่มีทรัพย์สมบัติมากนัก แต่พวกมันก็หวังว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง เมื่อสุนัข5ตัวเห็นดังนั้น พวกมันก็พากันเห่าเสียงดัง ห้อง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  ก็พุ่งใส่โจรทันที พวกมันช่วยกันเห่าโจร กระโชก กระชาก และต่อสู้สุดกำลัง แม้พวกมันจะไม่ใช่สุนัขตัวใหญ่ก็ตาม แต่ความสามัคคีของพวกมัน ก็ทำให้โจรต้องล่าถอยไปในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์และความรักที่แท้จริงของพวกเขา เลิกดูถูกหญิงชรา และเริ่มช่วยเหลือเธอมากขึ้น หญิงชราอยู่กับสุนัขของเธออย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักและความซื่อสัตย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่หัวใจของเราต่างหาก มิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเงื่อนไขหรือผลประโยชน์ ความสามัคคีและความจงรักภักดี สามารถปกป้องเราได้ในยามยาก นิทานจบแล้วนะคะ